ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ พระธาตุອີງຮັງ พระธาตุອີງຮັງ อยู่นครไกรสอนพรหมวิหาร แขวงสะหวันนะเขต พระธาตุอีงฮังนี่ตามการบ่เล่าว่าเพิ่นได้สร้างแต่ดนแล้วได้ เพิ่นสร้างแต่ดนแล้ว อายุเพิ่นนี่ <coughs> เป็นวัดเด้ เป็นวัดเด้ ตามการบ่เล่ากันมานี่เพิ่นได้สร้างในปีพุทธศักราชสี่ร้อยนะ ตอนนี้ก็พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบสาม ก็ได้หลายปีได้ สองพัน กว่าปีแล้ว
เออ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนี้
แล้วก็ก่อสร้างตอนทำอิฐนี่ก็อยู่ชั้นทำอิฐนี่นะ ชั้น ชั้นที่หนึ่งนี่ แล้วก็เพิ่นได้มีการต่อเติมขึ้นไปอีอันชั้นที่สอง แล้วก็ฮอดยอดฮอดจอมยอดมันเลย พญาศรีโคตรก็ได้มาต่อเติมขึ้นได้ พญาศรีโคตรตะบองนะ ได้มาต่อเติมขึ้นอีพระธาตุอีงฮัง เพลอจะเอิ้นมาแก้ มาบะ มาบะก็ได้ เพลอจะมาบะก็ได้ แล้วก็มาแก้ บะแล้วแล้วมาแก้ได้ บะหาเงินหาคำเพื่อมันได้หะนะ เพลอจะบะก็ได้ หาเงินหาคำมันหายากแล้วก็มาบะนำเพิ่น มาบะเพื่อหาเงินหาคำได้ เพื่อสุขภาพแข็งแรง เพื่อสบายทั้งใจและกาย แต่มาบะนี่ บะยามเลิกก็ได้ แต่ว่ามาแก้นี่เพิ่นนั่น แก้บะหะนะ เพิ่นแก้เฮือแต่ตอนเช้าได้ ตามฮีตตามคอง เพิ่นเฮ็ดเฮือแต่ตอนเช้า ตอนแลงค้าสิบสองโมงไปแล้วแม่นแก้บ่ได้นะ แก้บะ เพนเลยสิมาหะนะ แม่นแก้บะบ่ได้ กายสิบสองโมงไปเลย อยู่พูนเป็นวัด วัดธาตุอีงฮัง เป็นวัด เขตนี้เป็นเขตภายในธาตุอันเก่าแก่ เพลอจะมาบะหาเงินหาค่ำได้ก็มาพัวพันเพิ่นอยู่ อยู่ทางในพูน อยู่ผามพูนแหละ อยู่ทางในพูน เพลอสิมาบะ เพื่อหาเงินหาค่ำได้นะ ไปพัวพันเพิ่น บะหาเงินหาคำ เออสุขภาพแข็งแรง ค่อยนี่ก็มาแก้บะมาแก้บะแล้วมาบ่ทันเพิ่นซ้ำ พอดีอัน ก่ายโมงสิบสองโมงแล้วมื้ออื่นเช้าเพิ่นสิแก้เฮ้อมื้ออื่นเช้า เพิ่นสิแก้บะเฮ้อ ตอนบ่มีโควิดนี่คนหลายเด้เนาะพ่อเนาะ
เออ
เออ
ข้าปิดโควิดนี่บ่มีคน
<laughs>
มามาอยู่นี่แหละมามาหา
บุญ บุญประจำปีน่ะเดือนหนึ่งเพ่งเหรอว่าแม่นบ่
นั่นแหละ
เดือนหนึ่งเพ่ง
เป็นหนึ่งเพลง
เออ
วิทย์มาแล้ว
วิทย์แล้ววิทย์ได้ สองสาม เดือนสองเดือนแล้วเนาะ
เออสองเดือน
คนหลายบ่ปีนี้ก็บ่หลายปานใดแล้ว
แต่บ่หลายปานใด
มันโควิดเนาะ
หากมีอยู่
<laughs>
ไผก็ย้านนำเดียว
เออ แต่ละมื้อก็คนหลายบ่พอปัจจุบันนี้นะ
บ่มีหลายคือแนวนี้แหละ
บ่มี วันศีลจึงหลายเนาะ
เออวันศีลมีแหน่
วันศีลละหลายเด้
พระเจ้ามา ใส่บาตรมาตักบาตร
ตอนเช้าๆเนาะเขาเจ้ามาใส่บาตรญาติน้ำ อยู่พู้นเป็นป่าสงวนวัดบ่พออยู่พุ่นนะ
ไป
ป่าไม้ใหญ่ๆพุ่นนะไม้พะยูง
เออป่าสงวน
ป่าสงวนของวัดนั่นทาดอีงฮังเนาะ
เออของว่า
โอ้
มีไม้แค้นไม้ยูงไม้ย่างอยู่นี่
โอ
ไม้ดูไม้ห้ยังมีเบิด
ไม้ยูงไม้ย่างไม้แค้นไม้ดู
อืม มากล้าเบี้ยไม้
โอ้กาเบี้ยไม้อยู่หั่นบ่
เออ อยู่บนเฮือนแค่เจ้าอยู่ภาคป่าไม้ไปหันแหละ
โอ้ จักปีแล้วเพิ่นกาเบี้ยไม้อยู่หั่น
กล้า กล้าอยู่หันแล้วก็มาเอาลงมาปลูก อยู่นี้
โอ
ตะกี้มันเต็มเบิดแคบหนองแคบหยังนี่มันทราย
้
มันบวมน้ำหนองนี่มันลงตายเบิดไม่แคบ
โอ้ แต่สมัยก่อนแล้วเพิ่นกาเบี้ยไม้อยู่เขตนั้นเนาะ
เออพวกป่าไม้มัน
ละ เพิ่นเอามาปลูกใส่บัดนี้ โอ้
ใช้บ้านนี่แหละปลูกก็ดี
โอ
ออก้มาเฮ็ดเวียกนำเพิ่นแล้วก็ เพิ่นก็เอาไปปลูกแล้วปลูก
ได้ได้จักปีแล้วพอฮอดร้อยปีแล้วบ่
แล้วก็ว่าห้าสิบสาม
สวน
ห้าสิบสอง
โอ้ใหญ่ไวสมควรเนาะ ห้าสิบ ห้าสิบสามก็ยังบ่ได้ฮอดร้อยปีเจ็ด เจ็ดสิบปลายเนาะ
เจ็ดสิบปลาย
เจ็ดสิบปลายปี เป็นป่าสงวนใหญ่สมควร สิไปหาย่างเลาะเบิ่งก่อน <laughs> อยู่พูนเป็นป่าสงวนบ้านเพิ่นได้ปลูกมาปลูกต้นไม้มาได้อันเจ็ดสิบปีแล้วดิสิพาไปเบิ่งป่าสงวนมีไม้ขะยูงไม้ดู่ไม้กระแตไม้แค้นไม้ย่างหลายๆอยู่พู้นดิสิพาย่างไปเบิ่งอันนี้แม่นทางออกทางออกพระธาตุอีงฮังพลสิมากราบไหว้ก็มาได้ทุกอันมือเด้อมาได้ทุกมือแต่ว่ามาเดึกแล้วบ่ได้เด้มาตอนกลางคืนบ่ได้มาตอนกลางคืนบ่ได้มากราบไหว้ต้องตอนตอนกลางเว้นเพิ่นจะปิดประตูได้ <laughs> มากลางคืนนะมาค่ำหลายก็บ่ได้อันนี้แม่นป่าสงวนป่าสงวนบ้านทาดอีงฮังป่าสงวนนี้มีจุดพิเศษหลายนั่นก็คือไม้ขะยูงไม้ขะยูงแด้ไม้แค้นแด้นี่ไม้แค้นไม้ไม้ย่างไม้ย่างหาเลาะหาเลาะเบิ่งต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่ <laughs> อยู่บ้านทาดอีงฮังอยู่บ้านทาดอีงฮังอยู่บ้านทาดอีงฮังนครไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตเป็นฮ่มเย็นดีคักอีหลีได้โอ้สุดยอดหลายสุดยอดหลายอยู่บ้านนี้นี่ตามถามอันผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นอยู่วัดภายในวัดทาดอีงฮังเมื่อกี้นี้เพิ่นว่าว่าอันเขาเจ้ามากาเบ้ไหมอยู่พูนแหละอยู่โซนป่าสงวนพูนแหละกาเบ้ไหมเมื่อปีหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสองแล้วเพิ่นเอามาปูเอามาย่ายไว้แถวนี้เลยนะอยู่ฟ้านั้นก็มีได้ฟ้าทางฟ้านั้นนะก็เพิ่นได้เอาไปป้าไว้คือกันป้าไว้ย่ายไว้คือกันวันนี้มันละเยอะบัดนี้เป็นป่าสงวนเลย ໂອ້ ຫົມເຢັນດີອີ່ຫຼີໄດ໋ ປາດ ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ ອາຍຸໄມ້ນີ້ກໍບາງຕົ້ນກໍບໍ່ຮອດຮ້ອຍປີເດ້ ເດ້ ແບບຕົ້ນນີ້ນະຕາຍແລ້ວ ຕົ້ນນີ້ ໂອ້ ຕົ້ນນີ້ໄມ້ຂະຍຸງ ໄມ້ຂະຍຸງໃຫຍ່ ໂອ້ ກອດ ກອດໄມ້ຂະຍຸງໃຫຍ່ ໂອ້ พอดำพอดีบ่เห็นได้ไม้ขยุงใหญ่นี่ พอดำพอดีบ่เห็นได้ <laughs> ไม้ขยุงใหญ่ เบิ่งสิพาเลาะเบิ่งไม้ขยุงใหญ่นี่ ต้นนี้ก็ใหญ่ เพิ่นอันนั้นได้ เพิ่นอันสมโพธิโบสถ์เพิ่นโบสถ์บ่จักนี่นะ เพิ่นโบสถ์ไม้ขยุง ผ้าเหลือง ไม้ขยุงใหญ่ มีไม้แค้น ไม้ ไม้แค้นหลายนี่มีแต่ไม้แค้นทั้งหมด หลายแท้หลายว่าไม้แค้น แต่ว่าบางต้นต้นน้อยๆนี่มันหากก็เกิดยันแม่นลุลุมันบ่แม่นดอกเพิ่นปลูกได้เกือบเจ็ดสิบปีคือกันนี่แบบต้นน้อยๆอันนี้นี่นะ ลุมัน แต่ว่าต้นนี้นี่คือสิแม่นอายุฮอดเจ็ดสิบปีคือกันนี่แต่ว่ามันบ่ใหญ่หั้นนะ มันใหญ่เป็นบางต้น บางต้นก็ใหญ่ มันตอนเพิ่นนั่นเอามาไว้นี่ยะมันที่กันโพดละ มันสิบ่ใหญ่บัดนี้มันที่กันหั้นนะ โอ้ตะ ป่าสงวนป่าสงวน นี่ก็ไม้ขยุงนี่ไม้ขยุงมันตายทั้งปลายมันแล้วเขาเจ้าตัดอ้อนี่ โอ้ ตั้งคนมาลูบ <laughs> เก่งลิลิตไม้ขยุงใหญ่ไม้ขยุงใหญ่ เขาเจ้ามาลูบ เขาเจ้ามาลูบมาบ่าย บางงาบางอันนั้นเพิ่นก็ตัดออก ตัดออก เป็นป่าสงวนของบ้านป่าสงวนของบ้านทาดอีงฮัง มีไม้ดูไม้แค้นไม้แค้นนี่หลายป๊อด ไม้แค้นลำใหญ่ทั้งหมด ปูป้านี่เจ็ดสิบปีผู้ได้จึงได้ซ้ำนี่หกสิบเจ็ดสิบปี แต่ว่าปูแท้ๆก็สาวสาวสาวสามสิบปีก็ปูบางไม้บาง ไม้บางประเภทมันก็ได้แล้วประมาณสามปีนี่มันก็ใหญ่แล้วไม้บางประเภทนะ ตัวเลขแดงๆนี่น่าจะแม้จำนวนของไม้ ไม้ต้นที่ แบบตัวนี้ก็เป็นต้นไม้ที่สามร้อยสี่สิบสี่นะนะ เพิ่นได้นับต้นไม้ อ๋อ นี่ก็ไม้ขยุงนี้อันนี้ก็ไม้ขยุงนี้ โอ้ ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่ไม้ขยุงใหญ่ อันนี้ก็ไม้ขยุงไม้ขยุงลำบักโดโด สูงจิ้วขึ้นไปเลย ไม้ขยุงนี่ปูอยู่บ้อนใดก็ได้แสดงว่าคิดว่าปูอยู่แถวมันมีขี้หินพะลั่นหินด่านถึงปูได้ ปูแนวนี้ก็ได้คือกันไม้ขยุง เออปูดินแบบนี้ก็ได้ป้าอยู่พูนแห่งต้นใหญ่อันนั้นนะ เพิ่นเอาอันเสาไฟฟ้าค้ำไว้ไปเบิ่งก่อน โอ้ตะ โอ้ อยู่เขตนี้แห่งต้นใหญ่ไม้ขยุงนะ ป๊า ตะ เดี๋ยวมันสิล้มแล้วมันสิล้มแล้วเพิ่นเอาเสาไฟฟ้าค้ำไว้นี่ เอาเสาไฟฟ้าค้ำไว้ ไม้ขยุงใหญ่สองต้นเฮงกันเลย อ๋อ ต้นเยอะลีได้ไม้ขยุงต้นเยอะลีได้โอ้เพื่อได้เอาเสาไฟฟ้าค้ำไว้เอาเสาไฟฟ้าค้ำไว้อย่ามันล้มนะอย่ามันล้มหาท่ายเฮ้อเบิ่งแต่ไม้ขยุงเด้อเด้อลำนั้นก็ไม้ขยุงคือกันหลายลำมีแต่ต้นไม้ใหญ่นะต้นไม้ขยุงใหญ่พูดแล้วมีไม้ดูไม้ดูอยู่พูสีสบลบอยู่พูนไม้ดูอันนี้เป็นไม้ขยุงเขตนั้นเป็นเขตบ้านเฮิรนประชาชนเขตนี้เป็นเขตป่าสงวนป่าสงวนของบ้านเพิ่นเฮ็ดเป็นป่าสงวนเลยตะกี้เป็นบ่อนกาเบไหมเป็นบ่อนกาเบไหมแล้วกกไม้ใหญ่เลยเฮ็ดเป็นป่าสงวนเพิ่นกาเบไหมตั้งแต่ปีหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสองพุ่นนะโอ้ว้าวไม้แคนไม้พะยูงตัวนี้ก็ไม้ขยุงลำใหญ่คือกันลำใหญ่คือกันโอ้กอดกอดเกือบบ่หุ้มกอดเกือบบ่หุ้มข้างนั้นเพิ่นก็กาเบไหมคือกันได้ไปปู้คือกันได้ข้างนั้นก็ไปปู้คือกันฟ้าทางฟ้านั้นทางนี้อ้อไปเซอร์ทางเล็กเก้าไปเซอร์ทางเล็กเก้า ทางนี้ไปเซอร์พระธาตุอีงฮังเซอร์พระธาตุอีงฮังต้นไม้ใหญ่นี่หมหมเย็นดีได้แรงแกนพันไม้พื้นเมืองบ้านทาดอีงฮังระยะนี้ก็เป็นวัดเด้เป็นวัดเด้สำหรับคลิปนี้ขอจบสำนี้ก่อนเด้อขอขอบเจอหลายๆที่ส้มแต่ต้นจนจบขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อขอขอบเจอ